สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในการ Delta Review นะผม วันนี้จะเป็นคลิปขอบคุณบวกกับคลิป รีวิวได้ทั้งหมดของ Delta Review ที่มีนะผม
ครับผมเปิดแสง
ก็ก่อนแรกนะผมเราจะมาขอขอบคุณกันเลยครับ ขอบคุณทุกคนผู้ชมทุกคนนะครับผมที่ติดตามเรามาครับผม จนตอนนี้เรามียอด sub ทั้งหมด 353 sub นะครับผม
ขึ้นมาให้ดูเลย เย้
ครับผม ทางช่องเรานะผมจะสัญญาว่าจะทำให้มันดีขึ้นนะผม
ใช่ครับ
และจะพยายามอัพคลิปให้บ่อยขึ้นครับ
จะพยายามครับผมนะ เพราะว่าหลังๆนี่คือไม่ค่อยได้อัพคลิปต้องขอประทานอภัยนะครับ แต่ก็ขอบคุณผู้ชมจริงๆมันเป็นความปลื้มปิติที่ว่าผู้ชมเนี่ยเดินทางมากับเรา1 ปีนะ
หนึ่งปี
ช่องเราเพิ่งกลับมาทำเนี่ยก็เฮ้ย
หนึ่งปีครับผม
ภูมิใจอ่ะขนลุกอ่ะตอนเนี้ย
1 ปี300 กว่า sub นี่ก็ขอบคุณมากครับผม
ใช่ครับผมนะก็ถึงแม้บางคนจะบอกว่ามันไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่สำหรับผมผมว่ามันเยอะมากนะครับผมนะ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนอีกทีนะครับที่ติดตามมันมานะครับผมนะสัญญาปีหน้าจะมีคอนเทนต์อื่นๆมากมายเพิ่มด้วยแน่นอนนะครับ
ครับผม
ไปแล้วก็ ในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดคลังแสงนะครับผมนะว่า Delta Review มี deck อะไรบ้างครับที่เราเคยทำไปแล้วเมื่อตอนช่วงกลางปี
ครับผม
ตอนนี้เราจะมาอัปเดต deck ตอนปลายปีนะครับก่อนขึ้นภาควีว่าเรามี deck อะไรบ้าง
ครับ แล้วก็อาจจะมีบาง
เสียง
deck ที่เราอาจจะไม่ทำนะครับผม หรือมีบาง deck ที่เราอาจจะทำต่อ
ครับผมนะ
อะไรประมาณนี้ครับผม
ไปครับผมนะเรามาเริ่ม
deck แรกจะเป็นของ deck ของพิธีกรนะครับผม
นะครับผมนะ
ก็จะมี clan แรกก็จะเป็นมอบิลด้า
Triangle
สาย เกลือชูชู
ใสอะไร ชิว
ชูชูแบบอะไรอะแบบกาวๆครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ย ประมาณนี้แหละชูชูผม กาวๆหน่อยๆครับผม ต่อไปก็จะเป็น
เด็กที่เคยทำรีวิวไปแล้ว
ใช่
มันก็คือเด็ก
กีเซ่นั่นเอง กีเซ่แองเฟ
กาวีเอล
ครับผม เดี๋ยวต้องคิดด้วยนะว่า deck แองเฟผมจะจัดต่อเปล่าหรือผมจะไม่จัดแล้วอะไรประมาณนี้ครับผม
เพราะว่าก็เคยแบบไม่อยากจัดจนกระทั่งอยากจะขาย
แต่ก็ขายไม่ออกแล้วก็เลยเก็บมาไปต่อ
<laughs> นะครับผมนะ
ผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมาครับผม ตอนแรกก็อยากเล่นแหละ แต่ตอนนี้มันรู้สึกเบื่อๆไม่รู้
โอเค
deck นี้มันแก้ทางง่ายเกินไปอะ
เด็กต่อไป
บิ๊กเบลลี่ครับผม deck
Great Nature ครับ Big Berry
สายนี้ผมจะเล่นต่อขึ้นภาควีมันจะเป็นสายเรียวพาวผมก็จะยังเล่นต่อเพราะว่า ผมชอบการเสี่ยงดวงครับผมชอบมากเลย
ครับผมนะ
ก็จะได้เจอ deck นี้รีวิวนะผมตอนของมันใหม่มันออก
ครับต่อภาควี
นั่นเอง ประมาณนี้แหละ deck นี้
ต่อไปครับผมนะ
ต่อไปก็จะเป็นคางเยโร่โอเวอร์ลอดนะผม มกรานี้เจอกันนะ <laughs> รีวิวครับผม
<laughs> เดี๋ยวจะมาโอเวอร์รอดที่เป็นของภาควีรวมกับของอันนี้
ครับผม เดี๋ยวเจอกันนะ ต้นปีเราเจอกันแน่นอน deck นี้ สัญญาเลย deck นี้ผมจะของออกเมื่อไหร่ผมรีวิวไอ้นั่นเสร็จแล้วผมจะรีบทำ deck มารีวิวเลยครับผม
ใช่ครับผมนะ ปีหน้าเรียกว่าเราจะพยายามขยัน
โอ้ย เดี๋ยว
<laughs> ทีโซนโผล่หน้าโผล่หลัง
<laughs> จีโซนโผ
เท่ โอเคครับผมนะ deck ต่อไปนะครับจะเป็นโกพาราดิน
กูควินนะผม
เดี๋ยวเราจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าบาง deck ที่เราเอามาเปิดวันนี้ก็จะมี deck รีวิวนะครับเราจะจัดตามกันได้ไปดูที่ deck รีวิวเลยที่ playlist นะครับผมนะ
ครับผม deck ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมเริ่มจะเอาคีย์ฐานออกแล้วเพราะใส่ trigger ใหม่ภาค V ไปแทน
ใช่ครับ
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากๆ <laughs> powerful
ต่อไปครับผมนะเป็น
full power
deck ลูกรักของพิธีกร
ครับผมเกียร์โคนิเคิลนั่นเอง
และ
ภาค V ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสาย Victory Feast Feast หรือ Fair สักตัวหนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะทำแน่ๆ
จำชื่อไม่
แต่สายโซเดียกเนี่ยก็คือ เตรียมตัวตกกระป๋องครับผม <laughs> เรียบร้อย
แล้วสายนี้เนี่ยแหละ
เล่นยากขึ้น ถ้าเกิดเจอของภาคใหม่มา
ครับผมนะ
ต่อไปก็จะเป็นทาวาร์
ทาวาสยังไม่ได้ทำ deck รีวิวนะครับเดี๋ยวจะมาตอนปีหน้า
ปีหน้า ไม่รู้ช่วงไหนเดี๋ยวผมจะทำ deck รีวิว deck นี้ให้ครับผม
ครับผมนะ
เรียงการ์ดพร้อมแล้วเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ครับผม
ก็คือแบบ อันนี้คือเพิ่งจัดใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย
เพิ่งไปเปลี่ยนของมานิดหน่อยฮะก็ว่าเดี๋ยวจะไป test เสร็จ test แล้วเดี๋ยวมันทำ deck รีวิวให้ ก็ประมาณนี้สำหรับทาวาร์ของผม
นะฮะ
ต่อไปก็จะเป็นเพียวมูนแฮร์รี่ แฮร์รี่นี่ผมไม่ทำรีวิวนะผม เพราะว่า มันค่อนข้างจะซ้ำซากจำเจสำหรับกับช่องอื่นนะผม
นะฮะ
แล้วก็เพียวมูนเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าผมจะเล่นต่อไหมตอน BT 0ไอ VBT 02ออกเนี่ย แต่ที่คิดไว้เนี่ยคือผมจะเก็บไอผมจะรออีกประมาณ2ปีเนี่ยผมจะเล่นสายมาเกียดอ สายของแฮร์รี่โดยตรงอะไรมาเนี่ยครับผม
ต่อไปครับผมนะก็ deck ลูกรัก
deck ลูกรัก number 2 ครับผม <laughs> ลูอาร์ตนั่นเอง
นะฮะก็นี่ครับผมนะ
ก็ deck นี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดภาค
ตัว
V มาเนี่ยผมจะ ไปเล่นแบบ Blaster เลยดีไหม หรือจะทำเป็นลูอาร์ตผสม Blaster ดีอะไรไหม
แต่ง่ายๆคือว่า TD Buster ก็โดนแน่นอนครับ
โดนอยู่แล้ว
TD ก็ Buster Dark
Blaster Dark โดนแน่นอน ต่อไปก็ Genesis เพิ่งจะทำให้ deck มันลงตัวได้ก็
นะฮะ
เมื่อวานนี่เอง
ใช่ครับผมนะเพิ่งได้ของครบได้ไม่นาน เมื่อวานของวันถ่ายทำ นะจ๊ะ
ครับผม ก็ deck นี้ผมเพิ่งทำให้มันเล่นพอเล่นได้แบบสมบูรณ์สมบัติมากขึ้นนะผม deck รีวิวก็น่าจะตามมาในไม่ช้านี้นะ มันเหมือนกับ Aqua Force นะผม
ต่อไปครับ
ต่อไปก็คือ Blue Wave
Aqua Force Blue Wave หรือสายน้องทาวาส ซึ่ง
ไม่ใช่ อันนี้สายบอริออส
อ๋อวาริออสพูดผิดครับขอโทษสายน้องวาริออสซึ่งแต่ก่อนนี่ก็พ
ผมไฮมันมากเลยเมื่อก่อนอะ
ิธีกรหายมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันโกงแต่ตอนนี้ก็เตามาก
ไม่ค่อยได้จับมันเท่าไหร่ deck นี้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือผมไม่ค่อยถนัดในการเล่นเท่าไหร่ สองคือ deck มันช้า wave มันช้าไป
ต่อไปนะครับผมนะ
เป็นลิง
ลิงเมสยานะครับ
ลิงเมสไซอานั่นเอง deck นี้เราเคยทำรีวิวแล้วเนาะ
ใช่ครับผมนะ ลิงโจ๊กเกอร์ทำครบ3สายแล้วนะครับ ไปติดตามกันได้ในช่องเลย
ครับผม ก็คือ deck นี้ ใส่แค่ trigger ใหม่เอาคีย์ฐานออก แล้วก็เอาฮิวออก เปลี่ยนฮิวใหม่ เปลี่ยนคีย์ใหม่
นะฮะก็
แต่คีย์สตาร์เวเดอร์เรายังใส่เหมือนเดิมเพราะว่ามันสามารถกลับกองได้
เพราะว่า deck นี้รีดกอง
ใช่
ต่อไปนะครับผมนะ โกกามอ
กามอนี่คือผมไม่มั่นใจว่าของใหม่นี่ มันมีหรือเปล่า จำไม่ได้
เรื่อง deck ส่วน deck โกกามอเนี่ยนะครับผมนะ ถ้าใครสนใจ decklist มันก็มีนะครับ อยู่ใน Fanpage
ครับ
Delta Review เป็น decklist ที่เราทำในเพจเป็นอันเดียวเลย
ใช่เพราะว่าอันนี้ผมไม่ค่อยได้จับมันเท่าไหร่
นะครับ
จัดไว้เขากาวๆไว้เล่นๆแค่นั้นนะฮะ เพราะว่าผมไม่ถนัดในการเล่น deck นี้ นะครับ ประมาณนี้แหละ
ต่อไปครับผมนะ เป็น Aqua Force Maelstrom นะครับผมนะ
เป็นเมลสตอม เดี๋ยวน่าจะได้ทำ deck review ครับผม
ใช่ครับ ที่เราสัญญาไว้ในคลิปอันนั้นไว้ แต่เราก็ยังไม่ได้ทำ เราลืม
ครับผม อาจจะได้ทำในเร็วๆนี้ครับผม เพราะว่า จากที่ของใหม่มาผมเพิ่งไปปรับ deck มานิดหน่อย
ครับผม
ครับ ก็จะเป็น deck ที่ค่อนข้างดีนิดนึงในการทำ wave แล้วก็เป็น deck ที่ rush เร็วหน่อย ปิดเกมเร็ว
แต่ยังไม่ได้สับเนาะ deck นี้ยังไม่ได้เล่นเลย
ใช่ ก็คือเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ครับผมนะ คลิปนี้นี่ถ้าเห็นเสียงอืดๆ
ก็
slow slow อะไรนี่ก็คือว่า
เหนื่อยๆครับ
มันเหนื่อยแล้วก็ที่จริงก็เป็น
การบ้านมันเยอะครับผม
เราปรับ mood นิดนึงเนาะ
ใช่
เพราะว่าปกติเรา aggressive กันตลอด
เฮ้ออันนี้คือ
<laughs> ก็สิ้นปีก็ปรับ mood หน่อย
ใช่ครับ อันนี้คืออาร์มอนนะผม
น่ารัก
อาร์มอนเนี่ยผมไม่ทำรีวิวนะผม เพราะว่า
จัดเก่ามาก
มันค่อนข้างกาว มันคือของไม่ครบอะครับ อาร์มอน deck เนี้ย
ใช่ครับขาดไอ้ Revival Deck
ใช่ แต่ถ้าเกิดใครอยากดูนี่คือคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ
ครับผมนะ
เดี๋ยวจะพยายามลองทำให้ครับผม ถ้าเกิดใครอยากดูนะฮะ
ใช่ แล้วก็จะ
แต่ภาคใหม่ก็คือคุณจะไม่ได้เล่นอาร์มอนอีกต่อไป คุณจะไปเล่นสายโนคิงอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละ
นะฮะ
โนคิงวันลูปหาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ขออนุญาตใช้คำหยาบนะ จำชื่อไม่ได้
<laughs> ต่อไปนะครับผม
ก็จะเป็นโคโนแฟง
โคโนแฟงเกียร์โคนิเคิล
ใช่ เพิ่งปรับ แล้วก็ยังไม่ได้จับ
เย่
อันนี้เป็นโคโนแฟงโซดิแอคผมจัดไว้แล้วล่ะ นานละ แต่ยังไม่ได้จับสักที ลืม ก็ว่าเดี๋ยวจะไปลองอยู่นะ deck นี้ เดี๋ยวขอหาเวลาว่างๆก่อนสำหรับการจับ deck นี้ ไม่ต้องไปกันนะ ทำไมผมใส่ PG นี้มา2ใบ
นะครับเพราะว่า
ไอ้นี่ไม่ครบ <laughs> ขาดอีก2
เราเคยพูดถึงแล้ว ในคลิปอะไรสักอย่างผมลืม
คลิปของ เดมิเอิร์ธ deck เดมิเอิร์ธ
<laughs> อ๋อใช่ครับ Demiurge
ต่อไปก็เป็น deck เดซันแดน
Descendant นาเด็กภาคนี้
ทำยังนะ
Descendant ไม่ได้ทำครับ
เดซันแดนนี่คือ
มันเป็นสายไม่ได้สายหลักเลยครับ
ใช่
ก็เลยไม่ได้ทำเนาะแต่ถ้าใครอยากดูก็เมนได้เหมือนเดิม
ใช่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะการ์ดติดเหลือเกิน เออช่างเถอะเปิดไป เออ เราไอ้นี่คือไม่ได้จับนานของแท้ประมาณ 2-3 เดือนได้
ใช่ครับการ์ดมันติด มากๆต่อไปเอ้ย
เดี๋ยว
หยิบผิดครับหยิบผิดต่อไปครับผมนะเป็นเพลโมน
ซิลเวอร์ทอน
ซิลเวอร์ทอนนะฮะ
ซิลเวอร์ทอน ที่เพื่อนผมเนี่ยมันว่าผมเนี่ยคือผมพูดชื่อผิดไม่กี่ใบมันเอาผมตายอ่ะ
นะครับผมนะ
คือยังไงผมแค่อะไรอะพูดชื่อผิดนิดหน่อยมันจะฆ่าผมแล้วอะ
ซึ่งเพื่อนคุณคนนั้นก็น่าจะดูคลิปนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ ก็
ฝากข้อความถึงเขาเลย
<laughs> มัน aggressive เกินไปอะ
ต่อไปเป็น deck Shadow Paladin ฮะเห็นเป็นหน้าก็เป็นตัวนี้ แต่ที่จริงเป็นสาย
แต่ คาเลซอย
คาริสซอน
<laughs> เด็กนี้ก็ยังไม่เคยไปลองกับคนอื่นนะลองกันเองอยู่ที่สตูนะผม
ว้าวพูดสะเทศเลย
เออ สตูดิโอนี่ง่ายๆครับผมเดี๋ยวรอเราจัดสวยๆกันเดี๋ยวเราค่อยถ่ายรีวิวเนาะ
อ๋อได้ครับผม
ขอสวยๆกันเดี๋ยวเราจะถ่ายรีวิวสตูกันง่ายๆ
ต่อไปแป๊บที่จริงอะ deck นี้เราก็เคยนะตอนที่เราเล่น ไฟคลิปไฟนะฮะหรือ random fight สักอันที่เราพูดว่าเราอยากทำ deck review นะสำหรับสายของคาริซอส
คาเลต ต่อไปอันนี้คือเลกาเลียนะผม
ครับผมนะเลกาเรีย
แม่งเก่งชิบหายแต่ตอน trigger V มาปุ๊บแม่งชิบหายเลย
ชิบหายเหมือนกันครับผมนะ
หายไปเลย
<laughs> ซึ่งถ้าเลกาเรียนี่ถ้าใครเล่นแต่สายเลกาเรียก็ใส่ trigger ใหม่เข้าไป ได้ไหม
มันพอได้แต่ว่าเทคของไอเนี่ยถ้าเกิดสมมติมันมี trigger ใหม่ใน soul เนี่ย มันจะเล่นยากแล้วก็
บั๊กไหม
ไม่ค่อยมันจะค้าง soul แล้วก็ไอเนี่ย เราจะเก็บ drop ไม่ได้
อือฮึ เลย
แต่ถ้าเล่นจะเล่นก็เล่นได้แหละแต่มัน มี bug นิดหน่อย
สายนี้ยังไม่ทำ deck review ใช่ไหมฮะ จะไม่ผิด
อย่าง
นะ
เพราะว่าของเพิ่งฟู
ถ้าใครอยากดูก็เมนได้เหมือนเดิมเนาะต่อไปนะครับเป็น
ใช่
deck สุดท้ายของพิธีกรคนนี้
เป็น
คนดีคนเดิม
เบรสครับผม
นะเบรสนะใส่เบรสเคยทำ deck review เมื่ออดีตการนะครับผมนะ
ครับอันนี้คือผมลองจัดดูกาวๆผมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมก็จะเก็บเข้าอะไรแล้วล่ะ
จะโละ
โล
คือเบรสเนี่ยมันไม่ใช่สายหลักเพราะว่าพอเจอ
โอเวอร์ลอด
Overlord เข้าไปปุ๊บเบรสมันตกกระป๋องเลยครับ
ครับผม
Overlord ที่ได้บัฟของ buff มาตกกระป๋องทันที
ใช่ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ deck ของผมนะผม
นะครับต่อไปครับจะเป็น deck ของมือตัดต่อ
โดยที่ deck ของขอพูดกันนะ deck ของผมเนี่ยมีประมาณมี21 deck ครับผม
ท้วน
21 deck ถ้วน
นะครับผมนะไป
ต่อไปก็จะเป็น deck ของคนตัดต่อครับผม
ให้ผมเล่นพูดเองเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับผม
มา
เดี๋ยวขออนุญาตไปหนึ่งนะเคลียร์พื้นที่ให้คนตัดต่อได้มีที่ในสังคมไปหนึ่ง
จึง ครับเราจะขั้นซีนด้วยกับว่าขอบคุณครับผมนะที่ติดตามช่องเรากันมาตลอดนะครับผมนะจะพยายามพัฒนาคอนเทนต์ต่อไปนะครับ Happy New Year ตรงกลางคลิปต่อไป deck ผม deck แรกเราเป็นแกนบลู
ครับผม ประมาณนี้เลย
แกนบูสายนี่นะฮะไนโรส
ในโลนะผม
นี่ไม่ได้ทำ deck review เพราะว่ามันไม่ full ครับ แค่นั้นเลย
ใช่ ถ้ามันฟูนี่ก็คือทำตั้งแต่ตอนนั้นละเดือนแรกๆที่มันออกไอของมันเริ่มมา
ใช่ครับ ของมันจะ full ยากเพราะว่าไอตัวไนโรสที่มันหายากมันแพง
แม่งโคตรแพงใบละ500เนี่ย
ต่อไปนะผมเป็นนารุคามิแวนคริเชอร์ ซึ่งเคยทำ deck review เมื่ออดีตกาลและก็ที่จริงก็คือมีการปรับเปลี่ยน deck
ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือย้อนกลับไปย้อนกลับไป
นี่ เจ็ดเบรกแปลกันเลย
ใช่ได้มาละ
ไอตัวนี้เพิ่มไหมเอาไม่ลดลงไปแล้ว
ลดลงไปนั่นแหละ
นะฮะแล้วใน deck ก็ trigger V อะไรอย่างงี้ซึ่งเรียกว่าโกงกันเลยทีเดียวนะใส่
ครับ
trigger V
ใช่ deck นี้จะเป็น deck ที่แบบว่าเน้นในการโจมตีตี van ตี rear เรียบร้อยหมดทุกใบฮะ
ตีแหลกนะฮะ
แล้วก็ aggressive ในการขู่เหมือนเดิม
ต่อไปนะครับผม
ก็จะเป็น
จะเป็นทางด้านของ deck
เมกาโคโลนี
Mega Colony โซอา
เอ้ยเดี๋ยว
โคตรเก่งผมพูดเลย เคยทำ deck review ไปแล้วนะครับผมนะเพิ่งทำลงไปได้ไม่นานก็รอติดตามไปติดตามกันได้นะครับผมนะอยู่ในช่อง
ครับผม
นี่ trigger V ด้วย ถ้าในคลิปจะไม่ผิดว่าตอนนั้นยังไม่มี trigger V ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนั้นของยังไม่ออก
ตอนนี้ trigger V มาค่อนข้างโกงกันเลยทีเดียว
ครับผมต่อไปก็จะเป็น
deck ลูกรักของผมอันหนึ่งตะกี้ก็ deck ลูกรักอันนี้ก็รักเหมือนกันก็คือ Chaos Link Joker Chaos นะครับผมนะ ก็เคยทำ deck review ไปแล้วเนาะ Link Joker เพราะว่าเราทำครบทุกสาย
ครับผม
ชิปเปิดแบบ quick เลย quick tour quick tour
ต่อไปก็จะเป็น deck นี้
deck โคตรรักนะครับผมนะเป็น
Blaster เป็น deck ที่แพงที่สุดแล้วเท่าที่ทำมา
Blaster ใช่ครับผมเป็น LD นะ GL เป็น LD นี่
ครับผม
และแกสล็อต4ใบ แกสล็อต4ใบเลยโคตรเฟี้ยว
แล้ว ขออนุญาตแทรกนิดนะมกรานะครับผมเตรียมตัวเจอ deck Blaster Blade แบบว่า aggressive ในการเล่นนะผม
นะผมนะ
ยืน van สัตว์ทีสองคีเดี๋ยวผมทับจัดให้
อันนี้ก็ใส่ trigger V เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผมเดี๋ยวตอนภาค V มาเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ระหว่างจะใส่คี8กับคี12เหมือนเดิมแต่ใส่คีภาค V เพิ่ม
นะฮะ
อะไรประมาณนั้น
ต่อไป
กันลับ
หน้ากล่องเป็นอันนี้แต่จริงๆมันคือแกนลอบ แกนลอบเนี่ย
กันลับอัลติเมทได้คิงสึ
โคตรแรงครับผมนะ เป็น deck ที่แรงมาก การโจมตีเคยทำ deck review ไหมครับเนี่ยจำ
อันนี้เคยมั้ง
ไม่น่าปะเพราะตอนนั้นจำได้ว่าทำสายหุ่นยนต์ต่างมิติไปแต่สายนี้ผมจำไม่ได้
เออ ถ้ายังไม่ทำเนี่ย
ครับถ้ายังไม่ทำก็สามารถขอกันมาได้นะครับ
ถ้า มีคนขอเราก็ทำ
ใช่ครับผมนะขอแค่คนเดียวเราก็ทำ
ครับผม
เพราะเรารักคนดู
ต่อไปก็
<laughs> ต่อไปนะ deck ไกอาร์หนึ่งในลูกรักเลยยังไม่ได้ทำ
เด็กไกอา
deck review เลย
ใช่
ซึ่งเรียกว่าเก่งนะ
แต่ว่าตอนนี้ก็จะไปหวันเรียบร้อย
combo เล่นยากใส่ trigger V ซึ่งทำให้ deck นี้เล่นแล้วโก
คงขึ้น
งมากเลย นี่ trigger V นะมีทั้ง heal มีทั้งอะไรพวกนี้ นะ ชึ้ง แล้วต่อนะขึ้นภาค V นี่ผมก็กะจะสานต่อนะเพราะเห็นได้ข่าวว่าไอ้ก่อนหน้านั้นมันมีสายที่โหดมากอยู่
ใช่ มันจะมีเล็กกับสายเล็กอยู่
ใช่ครับผมนะต่อไปสไปบาร์เทอร์นะครับผมนะสไปบาร์เทอร์นี้เป็นสาย Rising แต่ถอด Rising เกรด4ออกไปแล้วเพราะเราใส่ตัวนี้แทน
Rising เกรด4ผมไม่ถนัดในการเล่นเท่าไหร่
นะฮะ
ใส่มาพวกผมไม่ถนัดในการเล่นนะผมเลยใส่ตัวนั้นมาบิลเลอร์เอส
ใช่ และ deck นี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมนะใส่ trigger V เรียบร้อยแล้ว
ถอดขี้ฐานออกไม่ใส่ได้ไม่ถึง2 อาทิตย์
ใช่ครับคีย์ฐานคือเราได้มาช้ามาก deck นี้คือถ้าจำไม่ผิดว่าเคยทำ deck review ไปแล้ว
ใช่เคยทำแต่ตอนนั้นมันยังไม่ฟูเท่าไหร่
นะฮะ ใช่ครับผมนะ
แต่ตอนนี้ก็พอคล้ายๆเดิม
ต่อไป
ดาอิเลกูล่า
Dark Irregular ซึ่ง deck นี้ผมบอกเลยที่ยังไม่ทำ deck review เพราะผมขาดดัสและผมก็คิดว่าไม่น่าจะซื้อดัสแล้วด้วย
ใช่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะ
<laughs> อาจจะทำ deck review ให้ดูเลย
สำหรับคนที่ไม่มีแมวไม่มีแมว
ใช่
stand เดี๋ยวเราจะทำให้
แล้วก็ไม่มีดัตถ้าไม่อยากใส่ <laughs> ผมไม่มีอยากได้ดัตชิบหายเลยใส่ trigger V เรียบร้อยแล้วนะ ตะกี้อามอนไม่ใส่เพราะอามอนเป็น deck เก่า
ครับ อามอนเล่นเก่าๆอะ
นะชึ่ง การค่อนข้างติดด้วย
ติดช่างหัวมันฮะ
แต่เพิ่งจับเมื่อวานนะ deck นี้เพิ่งมานั่ง test เล่นๆ
ต่อไปก็จะเป็น deck ลูกรักของโคตัดต่อ
deck รักที่สุดของผมนะครับเป็นโนวาเกปเปอร์สายวิกเตอร์นะครับผมนะโอ้โหนี่ sleeve สวยงาม sleeve โดคนหนึ่งเข้ามา
โดผมมาโดผมมา
นี่ใส่อันนี้ เป็นตัวสุ่มจากซองสุ่ม ส่วนตัวนี้เป็นตัวสุ่มจากหลังกล่อง ฟอยคนละแบบกัน
ใช่
represent นิดนึง <laughs> นี่ นะฮะตัว deck ก็เป็นประมาณนี้เราเคยทำ deck นี้เป็น deck review ไปแล้วนะครับผมนะติดตามกันได้เลยแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
ก็คือใส่สติกเกอร์วีนั่นแหละ
ใช่มีใส่ trigger V กับเพิ่มลดนี่คือตอนนั้นเราไม่ได้ใส่ฐานนี้ ตอนนี้เราใส่ฐานหนึ่งมาเพิ่มมา
แล้วก็ลดฐาน2ออก
ชึบ ใช่ นี่
เดี๋ยวตอนโนวามานะผมอาจจะทำเป็น deck review อยู่
ใช่ครับผมนะก็
หรือไม่อาจจะทำเป็น deck พรีเมียมไปเลยต่อไป Battle Sister
Battle Sister นะครับผมนะเรียกว่า ผมไม่ค่อยมีอะไร
ซื้อมาไม่แตะ
คือผมอ่ะจะซื้อมาเพื่อประกอบเป็น deck ซูซาโนะแต่หาของไม่ได้สักที
<laughs>
ก็แล้วก็ผมก็ไม่เล่น deck นี้เลย นี่ครับผมนะ
ซื้อมากูไม่แตะ
ชึบ trigger V ไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ที่จริงก็ใส่ก็ได้แหละแต่ก็ขี้เกียจ
ใส่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่ามัน
อ๋อไม่คุ้มเนาะ
กินสล็อต Battle Sister
นี่ Battle Sister ถ้าเล่นกับสายไหนถึงจะใส่สล็อตไอ้อันนั้นคุ้มฮะ
อ่า
trigger V
มีซึคุกับ ซึซาโนะ
สุคุกับสุซาโนะไปใส่ trigger V
มีการกับนี่ใส่จะใส่ก็ได้แหละแต่มันจะไม่ถึงไม่โชว์ power over power
ฉันอยากเล่นซูซาโนะ
ต่อไป
ต่อไปนะครับผมนะเป็น Royal Paladin นะครับอีกสายเป็นสาย
ฟีเดส
วีเดสนะฮะก็คือสายอัลไมโด
จริงๆเป็นได้ของพิธีกรนั่นแหละแต่ว่า
ใช่ครับแต่ส่งมอบครับ
ส่งมอบให้เรียบร้อยเพราะว่าผมจะไม่รับผิดชอบชาร์จเอ้ยรอยย่อพาลาดิน
ครับผมนะก็ผมได้ส่งทอดมา ซึ่งที่จริงก็เป็นสายนี้ผมก็ไม่ได้อะไรนะเพราะว่าผมชอบบาร์เตอร์มากกว่า
เอาง่ายๆ deck นี้มาเล่นยากและคนตัดต่อเขาเล่นไม่ค่อยเป็น
นะฮะ ซึ่งประมาณนี้ เคยทำ deck review ไปแล้วไปติดตามกันได้ต่อไปครับผมนะ
ต่ อไป
deck ดีริเตอร์นะครับผม นี่ดีริเตอร์
รออีกทีก็ขึ้นภาคก็ตอนทีดีวิภาควีออกก็น่าจะนานน่าดูกลางปีนะดูจากทรงนะไอ้นี่คือการเดา
ใช่ครับผมนะ
ไม่กลางปีก็ปลายปี
ปึ๊บก็อีกนานกว่าดีริเตอร์จะได้ฉายแสงต่อ ที่จริงดีริเตอร์ถ้าเล่นเป็นเลโทนิโกงนะ
ใช่ ก็ถือว่าโกง
ผมพูดไปก่อนเลย แต่
ก็ถือว่าโกงใช้ได้แต่ว่า มัน
เล่นเป็นธรรมดามันก็ไม่ฉายแสงอะไรมากพอ deck อื่นมันโกง
เออ
ต่อไป
ต่อ จิเกน
เป็นจิเกนโลโบนะฮะแต่ไม่ใช่ผมที่เคยทำ deck review ไปแล้วเลยอันนี้จำได้ ปกคลิปสุดสวยงาม
เออเราทำแบบสองแบบเลยเนาะสายสตาร์กาวกับสายไอ้นั่น
นี่ นะฮะนี่อันนี้
สายหลัก
เท่ ว้าว
จริงๆมันก็เด็กผมนั่นแหละแต่ผมส่งมอบไปแล้วเรียบร้อย
นะฮะ
ผมไม่รับผิดชอบเหมือนกัน Dimension Police ผมจะรับผิดชอบเฉพาะเด็กที่ผมเล่นเท่านั้น
นี่ นะฮะนี่ดูกันเลยนี่ดูลีเจียนสวยงาม กันเลยทีเดียว คือดึบ
ต่อไป
ต่อไป
บราวน์ครูเกอร์
บราวกูเกอร์นะครับผมนะแต่มีบราวได้แค่นี้ <laughs> และที่เหลือจะเป็นตัววิกของวิกเตอร์เพราะว่าบราวคูเกอร์ที่นี่มีบราวตัวนี้ตัวนึง
เออ
บราวค่อนข้างเล่นยากนะถ้าเราใส่เป็น G unit ของบราวล้วนอ่ะ นี่ ถ้าใครอยากดู deck review บราวก็ดูได้นะขอได้แต่กาวค่อนข้างกาว
เออมันเล่นยาก
ใช่ครับเป็นสายนี้เล่นยากมันเป็นสายไม่ได้เป็นสายรองด้วยแหละ ด้วยความเป็นสายรองมันจะทำให้มันเป็น deck ที่เล่นยาก
ต่อไป
สาย chain ride ด้วยปะอันนี้
ไม่ใช่เชไล
ถ้าเป็น chain ride นี่จะแบบว่าต้องใส่ตั้งแต่เกรดศูนย์เลย
ใช่ครับต่อไปครับผมซูซานโนโอเอ้ยไม่ใช่ยาสุเอะยาสุเอะ
ต่อไป ซูซานโนโอบ้าครับยาซูครับ deck สุดท้ายนะครับผมนะ นี่ยาซูเอะ
เฮ้ยเราต้อง represent ในการโชว์ G8
อีเว8นะครับ
<laughs> ขยะ
เฮ้อไม่ได้ใช้ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง
มันเล่นไม่ถึงแล้วแล้วแม่งก็กากด้วย
นะฮะนี่แบทแมน <laughs> ทิกเกอร์วีเรียบร้อยเหมือนเดิม
ใช่
ก็นี่มา โอเคนะครับผมนะจบไปแล้วสำหรับ deck ของผมนะครับเพิ่งมีทั้งหมดประมาณ
19 เด็กนั่นเอง
ฮะ
ต่อไปก็คือบัดดี้ไฟที่ผม
บัดดี้ไฟนะครับผมนะไม่เห็นว่าช่องเราทำไปแค่ตอนฮะ49 บาทของ อันนั้นคาตานะเท่านั้น
คาตานะ แต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว
ซึ่ง
อันแรกไม่ต้องถอนหนังยางเพราะว่าโชว์แค่นี้แหละ
เราโชว์แค่นี้นะครับอันแรกจะเป็น deck ดากอนไอ
ดากอนไอ 2ดากอนเซอร์ไว
ดากอนสวายแฟกสวยงาม
3ร้อยอสูร
ร้อยอสูรยามิเกโดสุดน่ารัก
4เลเจนด์เวอร์
เลเจนด์เวอร์สายอะไรครับ
อาสายแล็กนาล็อก
นี่แร็กนาร็อกจะเป็นนี่เป็นไอซ์เบดโจ๊กเกอร์เป็นบัดดี้
4 Ancient World
Ancient World นะครับ
เอ้ยไม่สี่ห้า
Ancient World ของนี่ลิกกี้นะฮะไอละไอเด็กราชันเขา
ลิกกี้
ปะไม่ใช่ราชันเขาต้องเรียกว่า
กิจเดือดดัน
เดือดดาน
หก
Dungeon World
สาย เอ้ยเดี๋ยว
สาย
เราต้องนั่นก่อน
อันนี้จะมีฟังก์ชัน เห็นรอบแรกคนอาจจะคิดว่าเป็น
เวอร์เอ็น
World End แต่ที่จริง
แต่ที่จริง ราชันเขา
<laughs>
เด็กเมงเมจิกเวอร์ชัดๆอะเวทเมงยกชิบหาย
นะครับผม ต่อไป
ดังเจอร์เวอร์
Danger World นะครับ สายเซอร์เบรัสนี่
สายไทยแลนด์
Tyrant Cerberus
ต่อไป
ต่อไป Darkness Dragon World สาย
ดากอนเวอร์ แป๊บหนึ่ง
อะไรครับ ต้อง represent นิดหนึ่ง สายกาว
สายเดดเกต แต่ <laughs> จริงๆแล้วมันคือสายอาบิเกลนั่นแหละ
ซึ่งเป็นอาบิเกลกาว
อาบิเกลใบนี้ผมเน้นเล่นใบนี้เป็นหลัก คือเน้นแบบว่าอะไรโมดอบโมเกตโมเลือด <laughs> เอาให้สุด เอาให้โมให้มันตายกันไปข้างนะ
อาบิเกลกาวๆอันหนึ่งต่อไป
ต่อไปเดี๋ยวขอหยิบก่อน deck นี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ
นี่ครับผมนะ deck แจ็คกุนไนท์เอ้ยอ๋อแจ็คไนท์อยู่โน่น
แจ็คไนท์อยู่นี่
deck แจ็คกุนไนท์ครับผมนะอันนี้ไม่ spoil แจ็คไนท์ครับแจ็คไนท์ Dragon World แจ็คไนท์
แจ็คไนท์ที่ผสมกับ พากาทรีไนท์รีเวิร์สครับผม
นะฮะ อ๋อเปิดให้ดูเลยเหรอเนี่ย
ไหนๆก็หยิบมาละ
ต่อไปนะครับผมนะจะเป็น
จบ
deck อันนี้เรียกว่า deck อะไรครับ
สามบัดดี้
สาม buddy นะ
แต่ว่า deck เรายังไม่ full เพราะว่าเราขาดนั่น
ใช่
บาบัสเราเลยใส่นี่ไปแทน
อือฮึ
ขออนุญาตถอยนิดนึง
ครับผมเป็นในตัวนี้
ใส่นี่มาแทน
การเดินทาง
ใส่ให้มันติด
ของที่มีแพนด้าและ
ใส่ให้มันติดบัตใส่ให้มันติดบัต
บอบอ ต่อไปเป็น deck
ห้าเขา
ห้าเข่านะฮะ ห้าเข่ากาว
ห้าเขาที่เล่นค่อนข้างเล่นยากนิดหนึ่ง
ใช่
เรามีนี่ด้วย SP
เทนบุ SP ต่อไป deck สุดท้าย ก็จะเป็น deck
บาโซเล่
บาวครับบาวโซเรนี่
deck บาโซเลดีออส
เปิดให้ดูนี่บาวโซเรดิออส
แล้วเราก็มีกาวไปหนึ่งกาวไปหนึ่ง
นะครับเปิดครับ
ไอตัวที่คุณชอบไง มันคือความกาวไปหนึ่งหาก่อนไอตัวที่คุณชอบอยู่ไหนอะ
อ๋อจำได้แล้ว
ไอตัวที่คุณชอบอะ
จำได้แล้วว่าตัวกาวคืออะไร ซึ่งที่จริงอย่าไปทำตามนะ
อย่าไปทำตามมัน
มันไม่ได้เก่ง
นี่
<laughs> จ่าย3 gauge ยิง3 หน่วย
อย่า <laughs> ตัวที่เขาชอบมากอะตัวนี้บอกว่าอะไรบังคับตายเขาชอบเขารักกันมาก
กาว กาวมากครับผมนะ ก็นะครับจบไปแล้วสำหรับการเปิดคลังแสงนะครับผมชอบไหมครับผมนะ ชอบและแชร์ subscribe ครับไม่ชอบ dislike เดี๋ยวตารีวิวมี Fanpage นะครับขึ้นมา มีเพจอีกเพจนึงลง Exclusive Content น่าจะมีทั้ง Buddyfight แล้วก็มีทั้ง Vanguard เลยนะครับผมนะ ชื่อเพจอยากทำอะไรก็ทำไป Delta Review นะครับขึ้นมานะครับผมนะก็ทางส่งท้ายปีนะครับผมนะก็ขอบคุณนะครับผมนะสำหรับ 353 Subscribe เย
ปี้หน้าเป้าหมายของเราคือ600 sub <laughs> ถ้าทำได้จะเป็นอะไรที่โคตรสวยครับผม
ใช่ครับผมนะก็จะปีใหม่นะครับผมนะ ถ้าใครจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะไปหาญาติพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมใครอยู่บ้านก็อยู่กันดีๆนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะครับผมนะ เน้นป้องกันตัวเองนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัย เดี๋ยวต้ารีวิวขอส่งท้ายปีนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้
เราตัวนี้แหละ
งำ